ยังไม่อาจถอน รักจากเธอมั่นคง อาจงามใดหรือจะเท่าใจที่ซื่อตรง น้ำใจงามสูงส่งจึงพาลุ่มหลงรำพันอ้อมอกเธอเสมอ ที่จะคอยป้อง กันภัยฉันจะแอบแฝงกาย อยู่ใกล้ อกใจฉันนั้น วงแหวนไฟสองจากกันมาไม่ไปฉะนั้นอ้อมอกเธอนี้เท่านั้นฉันพร้อมจะมอบดวงใจ ชายอื่นไม่ น จะสวยลาดลันรุ่งรวยมากมี ยังไม่ยังดี รักไม่มีให้ใคร เพียงชายเดียวขอเกี่ยวไว้ใน ห้องหัวใจ รักดำรงใจ กายใจมอบหมาย ชายเดียวจะคอยป้องกันภัยฉันจะแอบแฝงกาย อยู่ใกล้ ดวงใจฉันนั้น วงแหวนไฟสองจากกันมาไม่ไปจากนั้นอ้อมอกเธอนี้เท่านั้น ฉันพร้อมจะ
Hey girls, got a ride, Mr. Water, putting down. Hey baby, I'm your handyman. Another crowd of use pencil through. Yeah. Come, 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 come.
Baby, come running to me. Here is the thing I want to say. I'm here to 24 hours.
ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในค่ำคืนนี้ของเรานะครับ ช่วงนี้ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ชม Presentation นะครับของทั้งคู่ก่อนนะครับ
ก็ดูเหมาะสมกันนะเธอ
แหมก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆนะครับ เจ้าสาวสวยนะ เจ้าบ่าวหล่อไหมครับ
You still have my heart until the end of time. You're all I need, my love. I have been waiting
โอ้ กลมกลืนสำคัญอย่างนี้นะครับกับทั้งคู่นี้นะครับ
My eyes and show me how to love unselfishly. I've dreamed of this
แล้ววันนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ
ท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ท่านเจ้าภาพฝ่ายชาย ท่านเจ้าภาพฝ่ายหญิง ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวันดี ที่เจ้าภาพทั้งสองฝ่าย ได้จัดงานมงคลสมรสให้แก่บุตร ชายและบุตรสาว โดยเฉพาะ พันตำรวจโทสุวัฒน์ อนุวรรณ บิดาของ เจ้าสาวนั้น ได้เคย ศึกษาราชการ อยู่กับผมสมัยผมยังไม่เกษียณอายุราชการ ได้ไปพบผมที่บ้านว่า วันนี้ จะจัดงานมงคลสมรสให้บุตรสาว และเรียนเชิญมาเป็นประธานในพิธี
ในสังคมโลก โดยเฉพาะจังหวัดอุบลนั้นมีพระเจ้าใหญ่ขุนแผนซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวจังหวัดอุบล และมีความศักดิ์สิทธิ์ ขออวยพรให้คู่สมรสจงประสบกับความสุขมีอายุยืน และประกอบอาชีพ ร่ำรวยมั่งคั่งและมีบุตร ธิดาสืบสกุลต่อไป ใจ โย ใจ โย ใจ โย
ค่ะและ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าบ่าว
คุณพ่อฝั่งเจ้าบ่าวก่อนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ก็ให้คุณพ่อเจ้าสาวนะคะกล่าวคำขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ
กับเรียนท่านประธานนะครับ ในพิธีครับท่านพลตำรวจตรีปฐมแก้วมณีนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในวันนี้นะครับ และก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่ ได้ให้เกียรติมาร่วมนะครับ ได้หลายที่ได้หลายแห่งนะครับ ที่เคยร่วมทำงานกันมานะครับ ก็ได้มาพบปะกันในวันนี้ ที่ไม่เจอกันมาเป็น10 ปี 20 ปี ก็เพิ่งมาเจอวันนี้นะครับ แล้วก็ จากชลบุรี แล้วก็จากนครพนมก็มานะครับ น้ำยืนบุญทลิก นาจรวยนะครับ แล้วก็ทุกอำเภอนะครับ ที่มากรุณามาเป็นสักขีพยานให้กับ
ให้ฉัน
งานมงคล
ดังดวงตะวันสีทองส่องใจ
อีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งเอา หนึ่ง
ดวงเธอนั้นช่างมีความหมาย
สอง สามครับ
ถึงใจไม่หายยามเธอยิ้มมา เมื่อเธอพอยิ้มยิ้มมาให้ฉัน
ขอชูชูครับชู
สิ่งที่เคยฝันเริ่มมองลืมตา ก็เกิดความหวัง